รอดูคอนเทนต์เลย
คลิป บลงคลิป
เดี๋ยว
พอถ่ายแล้ว
รอดูคอนเทนต์เลยค่ะ
กินจนปากกินยากินยาจนปากปวดตี
นี่แรงมาก
อันนี้บรรยากาศบรรยากาศร้านตามแซบนะครับ บรรยากาศร้านตามแซบพี่น้อง ร้านพี่ชายบอสบิ๊กนี่แหละ เออร้านอ้ายฮักเนี่ยพี่น้อง ก็เลยพาทีมงานโตเกียว มิวสิก มาทานอาหารกัน อันนี้ฟังโต๊ะ อีกตัวบอสตัวนี้พี่นุ่มนั่งนี่หรอ อ๋อไม่อยากไปนั่งกับเด็กหรอ ผู้เฒ่านั่งนี่บอ เอ้าคิดเถอะ แล้วตัวนี้เพื่อนที่นั่งกินห้องนี่คืออะไรเพี่ อ๋อจุนนี่ เขาเห็นจางกินอยู่หรอมาช้าไม่ต้องกินหรอก อยากกินอยากกินเองอยากกินเองดีกว่า ชินจางเรามาเองหรอ เป็นไงบ้างรีวิวร้านพี่ร้านพี่บอลเร็วรีวิวรีวิวแบบจริงใจ
แซ่บอีหลี เผ็ดถึงใจ
รีวิวแบบจริงใจหน่อยเร็วๆ
อร่อยมาก
เป็นไงบ้างเมื่อคืนวันเกิดมีความสุขดีไหม
มีนิดนึงครับนอกนั้นก็ ทรมานมาก
ตามแซ่บของงานดี ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตัวหมดแล้วไงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหน้างานชมฟรีเด้ออุดร อุดรหน้างานชมฟรีนะครับ อุดรหน้างานชุบ อุดรหน้างานชมฟรี ผู้จัดการร้านก็ น่ารักมาก ผู้จัดการร้าน อันนั้นอันนั้นเจ้าของร้านนั่น หล่อๆนั่นเจ้าของร้านนี่นี่นี่ ดังโด่งๆอ่ะเจ้าของร้านนั่นพี่บอล เพิ่นผ้า เพิ่นบอกว่าให้โตเกียวมากินข้าวอยู่นี่ข่อยผ้ามาซะพี่น้อง ไม่ยังจะข่อยผ้ามา มาทั่วโรงร้านเพิ่น ป๊าดเหลือครูจุนนี่ไม่มาเลย อาร์ตไปไหนนี่ยิ่งใกล้ยิ่งไกลเหรอ อีอาร์ตที่บอกมาใบโม่เหรออีอาร์ต อีอาร์ตนี่ยิ่งไกลยิ่งไกลอีหลีเนาะ น้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกแม้เป็นนักร้องแล้วเคี้ยวเด็กจะมาสายก็ได้หรอ หรือยังไงเสียงก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ร้องก็ร้องพอเป็นปีนี่
มาเด้ออาเด้อ
ยังบอกกึ่งมาสั่นว่ามันร่วมกึ่งร่วมกันบนอำเภอ ทำไมอ่ะ แต่มาแต่มาตัวเวลานะแต่มาตัวเวลาอยู่ไง อันนี้เขาหมายถึงอามามาตัวเวลา <laughs> เสียงดีนี่คุณครูยังชมอยู่เมื่อวานไม่ใช่หรอที่โรงเรียนนะดูคลิปอยู่ คือมีฟิวกลับโรงเรียนโรงอย่างแท้ ระเบิงเถ่าระเบิงเถ่าทำคู่ละ ซีแกมเออ ซีแกมมายังไงอ่ะซีแกมมายังไงอ่ะ อ๋อน้องไปเรียนก่อนเหรอ ซีแกมมากับพ่อ ซีแกมมากับพ่อ อาร์ตมาช้าเนี่ยคิดว่าตัวเองเสียงดีขนาดไหนหรอหรือยังไง อะไรนี่นะครับปุ้นนะครับรุ่นเหรอ
เอาอะไรพวกเขา เอาเยอะไหม
พี่เดียว เรื่อยๆ
เอาอีกนิดนึง
อาร์ตคิดว่าเสียงดีเหรอ ร้องพอเปีๆนี่เร็วๆรีบมา ซาบาบาเดี๋ยวของมึงมาซาละเอาไปดูนู่นขนมจีนยังนี่
น้ำน้ำแกงส้ม
อ๋อเอาไว้นี่ก็ได้เอาไว้อะไรสดอยู่ตรงนั้นนะ กลัวไปน้ำเหล้า วันนี้จะให้รีโอลำเยอะๆเพราะว่าวันนี้วันนี้เจ้าภาพจะเยอะ รีโอรีโอลอยอะไรรู้มั้ยเนี่ย แมนหมอเมืองอุดรเนี่ยเมืองหมอลำเด้อ อุดรเนี่ยหมอลำอุดรหมอลำซิ่งค่ะอุดรหมอลำซิ่งเยอะมาก
แกนเดอร์
หมอลำมูตรงโซ่แห่งวันแก้นหมอลำจริง
หมอหมอลำมูกับพี่เสียอีสานเยอะล่ะ
<laughs>
เสียงก่อน
หลายกลัวของแกหลายกลัว
มีเมนมีเมนตรงไหนไรพ่ออยู่ด้วยล่ะไวไฟกับยูนี่อยู่
โอ้
แต่มือนี่
คน
เต็มโฮเปิดวงในห้องไปบอก
ทางกลับอยู่จะไปให้กำลังใจอยู่ เอา
เอาขึ้นคนละทางอะไรญี่ปุ่น เขาเปิดที่ไหน
กูแก้วกูแก้วก็เรียกกูมากกับไปทางนู้นเป็นปะวะ
แม่ ผมว่าเลี้ยวขวา
มัน จะไปหาน้องจะหาไปหาพี่นกอยู่ ให้กำลังใจพี่นกอย่าลืมลืมสั่งช่อดอกไม้หน่อยนะ
เลยจ้า
พี่บอลไทยซีเดี๋ยวเร็วเจ้าของร้านพี่น้อง
สวัสดีครับ
เมื่อนี้
สวัสดีครับ
มีความรู้สึกมากครับบอสบี้เอาทัวร์มาลง
บอสบี้เอาทัวร์ลงครับวันนี้งานเข้าครับ
ทัวร์ทัวร์จริงหรือว่าทัวร์เฟซบุ๊ก
อยากอยากให้มาแบบนี้ทุกวันเลยครับ <laughs> ตัวจริงตัวจริง
เมื่อคืนไปไหนมาบ้างนี่
เมื่อคืนเหรอครับ เมื่อคืนไม่สบายครับ
อ๋อเจ็บคอเนาะ
ใช่ก็เลยไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวเปิดเลยครับ
ก็เลยเซลยานว่าอ้าไม่ได้เสียงดีนะมันมาช้าจังไปเลี่ยนเตี๋ย ว้าวบึ้ม
น้องไข่ตู่ ในดวงใจ
เดี๋ยวเพิ่งเคยบอกจะเชียร์ เรื่องของใจกันเรือที่เราเป็นกระมัง พี่น้องมือนี้เขากับพาทีมงานมากินข้าวว่าระเบิดพาทีมงานมากินข้าวนะครับ
หนักมาก
ครับมีแดนเซอร์มีอะไรแดนเซอร์เรามีวันนี้สิบสองคนพี่น้องป๊าบ มือนี้ไฟแสงสีเสียง ไฟแสงสีเสียงยิ่งใหญ่มากพี่หนุ่มการันตีซีเร็ว
การันตีว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าไล่
ได้ได้ฮะ นึกว่านึกว่าหมอลำหมูอันนี้นะ
ไล่ไล่ไล่ให้เบิ้งแล้วหลายเงี้ย
ไฟอีสานเอาข้างสีกับบอสูไฟหมดแล้วพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อ
บัวผู้ว่าไอ้สันว่าไหน หน่อยหนาไปได้แล้วบอโทษสั่งเอาสั่งเอาหอบขึ้นหอบขึ้นมันนี้ เล็กหน่อยตั้งแต่หกโมงเช้าเขาเดียวอยู่นี่
ปาด
มันเยอะมันเยอะ
ไฟอีสานนครศรีก็ไม่สู้ไฟโตเกียวลำซิ่งเมื่อแรงเด้อบอดโบดเอ้ย
<laughs> ทิ้งกันแล้วเนี่ย
เฮ็ดจังไงระบาดเนี่ยจะบ่ตกงานอีสานนครศรีแล้วนะ
ทิ้งกันมือแรกนะครับอีสานนครศรีไปให้กำลังแรงใจกันเด้ออยู่โซนภาคกลาง
ปาดจังหวัดใด
น่าจะระยองไหมตอนเย็นเนี่ย
คือหลายแท้
ปลาจีนเออปลาจีนปลาจีน พบกับเจมีวี่ที่ปลาจีน
สำหรับคนตัวอีก
ศาสตร์ประเพณีตัวคือไปที่เรียกกัน ไทยกินไปเลยได้เป็นเนอะไทยกินไปเนี่ย โปรโมทร้านแน่ลูก
ไก่นึ่งละมุนดิน
ตำแซ่บสาขาสองอุดรพี่น้อง อยู่ทักอยู่ตรงขาแมคโครเด้อ มาแล้วมาแล้วศิลปินเราว้ายก็แต่งตัวงานในมือนี่หลงคนเลยบัดนี้
มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่พี่จูนมาพี่
คิดว่าสวยเหรอทำไมมาช้าจัง คิดว่าเสียงดีขนาดนั้นหรอทำไมมาบ่ายโมงครึ่ง เชิญนั่งกินข้าวจ้า ป้าน้าอุ่นวันนี้หล่อมาก อ่านนั่งฟังผีอะไรเออ ถ้ามองอืม อันนี้ก็คิดตัวเองเสียงดีขนาดนั้นเหรอจะมาช้าขนาดนี้ ทำไม ตาคือปูดตาคือปูดมากบักเบะบักกันกล้อง
ปลาคอด้วยปลาคอ
คือตาปูดตาปูแท้ มาหอดแล้วพี่น้อง เมื่อนี้วัดทิพย์อุดรเด้อ วัดทิพย์อุดรต้องด้วยไฟไฟแสงสีเสียงได้เสื้อร้อยชีวิต
อันนี้อะไร รอบนั้นกิน
อีสานนครศรีที่ป่าจีนมื่อนี้พี่น้องให้กำลังใจเพื่อนเด้อ ก็อันนี้นะ
ฝนไม่ตก
เช็คอินให้หน่อยนะแม่แม่ลงปู่ไปว่าให้น้องๆเช็คอินในร้านให้หน่อย สวัสดีครับพี่น้องมื่อนี้มากินข้าวเด้อพอดีว่ามื่อนี้เขาจะเปิดวงรอบที่สองวันนี้เปิดวงครั้งที่สองที่จังหวัดอุดรธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเสียงเขาดังจะลุกๆก่อนนะครับ วันนี้เปิดตัวลำซิ่ง เวทีแบบฉบับเต็มวันนี้แสงสีเสียงอลังการมาก
โอ้โห
ฉบับปรับปรุง
วันนี้เรามาขิงอีสานนครศรีโดยตรง
ไปขิงอหย่างเบิร์น
เอาบอสโน้ตมาดูไงวันนี้ อีสานนครศรีเสื้อสองร้อยใช่ไหม
ของเรา
ของเราสามร้อยวันนี้
สคบเด้อสคบเขาเด้อ
หลอกล่อเด็ก คือคือห้ามไปคือมีอยู่หาคนในเสื้อ ไม่อันนี้ชมฟรีไม่เป็นไรหลอกลวงได้อยู่
เดี๋ยวอีกกันสองร้อยเก้าสิบห้าคนช่วยห้าบ่ได้
วันนี้ใครซื้อบัตรจองตั๋ว ได้ดูในกลุ่มเลยบรรยากาศการเปิดวงเปิดวงบ้านบอสบิ๊กเองบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอง เออนะครับพี่หนุ่มเลย
นี่หอดไก่
น้ำอุ่นมาแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ
มือหนีคนหลายได้เขาต้องฟังผู้เย่ดิ
มาตั้งหนึ่งเลยสิมาตั้งบาทเลยบอก
ครับผมมาแต่บาทเลยครับ
รับสายยากโทรศัพท์ติดต่อยากจะเป็นศิลปินก็ได้
ผมไม่ได้ยินเสียงเลยครับผมขับรถไปเอากุญแจ
ถือโทรศัพท์เห็นไหม
ต้องเสียไหมล่ะบอก โนเกียเนาะ
ครับผม
ตลกลำซิ่งวันนี้บอกได้ตลกมืออาชีพ ตลกมืออาชีพพี่น้อง อืม ตัวนี้น่าไม่น่าขาวมาก ตัวเอ
ฝากด้วยนะครับผมร้านตำแซ่บสาขาบอลนี่ครับพี่
สาขาตัวตัว
ของร้านมันจะเสือเองนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลแวะชิมกันเลย
ตอนเย็นดนตรีสอง แต่ตอนเย็นไม่ดูดนตรีที่ร้านมันจะไปดูผู้ใหญ่บ้าน
พี่มาพี่ที่ร้านเลยพี่น้องเป่ามาก
นี่ไปเนี่ย
นี่เป็นพวกพยาบาลไปเล่น
ผู้ใหญ่บ้านเอาทั่วโลกไหมครับ
โอ้ทั่วโลกเต็มเลย
แม่ค้า แม่ค้าเยอะมาก
หล่นเลย
มันบอกบอกถึงว่า คนของหัวไม่ง่ายเหมือนนี่ แล้วลำซิ่งครั้งแรกแหมอุดรแหม ลำซิ่งตัวเขียวเนี่ยฮะ
เวทีใหญ่ใหญ่มาก ครั้งแรก
เอาผู้ใดไม่มี
บ่ต่ำกว่าสามพันมาหมดแล้วพี่น้องคน
มึงเศร้าถึงเจ้าดีเนาะ
ไม่ต่ำกว่าสามพัน
พี่น้องว่า หลาย ร้านฉันมาไปร้านฉันมา ไม่ยอมเห่าเลย บอกหาแม่แน่นี่ พ่อแม่ หลาย
ตะกี้เขาอยู่เขาอยู่บ้านตะกี้อะไรไปบ้านซูมือ
พี่น้องว่าหลาย
ไปกินเขา
วัดได้
เขาวัด
วัดเนี่ยอยู่ใกล้ๆก็วัดเนาะ
ไม่แต่ก่อนนะคือ ยายเขาหนัก ย่าเขาหนัก เป็นแม่วัดเป็นแม่ออกแม่คำแม่แบบ งานบุญกับเพชรกระตุ้มวัด ไปยืนคุ้มหมอผู้เดียวเลย
คนกับว่า ลาวิ่งมาอย่างไรวิ่งมากำลังอยู่นะ
แผนกกระแจงวัดแหม่แผนกอันดาเจ๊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 กันบ้านพวกนี้ไหม
เนี่ย เนี่ยตี ตาเขียว
ทีมงานโตเกียวสองชีวิตวันนี้เสื้อสีชมพู
เรื่องสิเปลี่ยน
เอาเสื้อไม่เขาปะล่ะ
เอาไหนเนี่ย
ทีมงานนั่นบัตรไหม
โอ้ยมาต้องห่วงครับจัดเตียงให้รู้เรื่อง ทีมงานเลยเอา
ป้านี่สดชื่นมาก โซดา ใครซื้อวันนี้วันที่เจ็ด โตเกียวปวงลางออนซอนไม่ต้องซื้ออีก
เย็นเลย ขึ้นมาส่ง
ส่วนใหญ่พี่แบบว่าร่มแบบวูวูวูแหม อยากแต่งตัวแหม แต่บ้านเขากันหนาวแล้วนะเมื่อคืนแหมไม่ได้บ่อยนะ
ที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะ เย็นค่ะขึ้นหนาว
แต่ลำพอนจะลงน้ำห่อนบอกเลยบอกกันห่อนเลย มานัดคุยสคริปต์กันพี่น้อง แดนเซอร์เป็นแดนเซอร์วันที่ว่า เปิดตัวลำอ่าลำลำซิ่งลำซิ่งกลุ่มปิดนะ อี พี ยี่สิบเจ็ดนะ บอสพูดให้ช้าๆนะคะบอสแม่ฟังไม่ไม่ทันพอนะ เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน ปาร์ตไปที่อลังการแหง ผ่านหลังแป๊บๆนึกว่าผ่านหลังแป๊บๆใช่รัศมีแขนไหมครับพนะ เพราะเราคือซื้อตอนแรกว่าแม่นเลยพี่น้องแล้วคือซื้อ ผู้จัดการพี่บอล น้องน้องน้องของรัศมีแข
เดี๋ยวเนี่ยเด็กว่า
อนุญาตครับอนุญาตเซลฟี่ครับส่งส่งงานบอลเนี่ย
ตรงนั้น
บอสไหน
มาสิ
ว่าแต่อีก
ฟ้าจะไปกองปราบมือเดียวคือมีบอสนั้นบอสนี่ใช่ปะ
ก็จะได้ขอบ ขอบพระคุณอาหารจากบอส
ที่บอลใหม่คือ
เมื่อกี้ยกสองนิ้วขึ้นมันเป็นเป็นลูกโป่งขึ้นอ่ะ
ไม่เขากดเขากดนั้น เขากดนั้น มันบาปอีก
เอาวะ
ถ้าสินนิวสันแท้ ไม่รู้
พี่จะมีละ
ที่เป็นตาหักแท้ เอาไม่รู้มาสู้ สู้ไม่รู้ คือเบ่งสั้น คือบเรียกบางอย่างของเขา
มันอ้วนมันใหญ่อย่างเงี้ย
คือมาเคลื่อน น้องอูเด้งยังไงน้องอู
หมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูนับ
เอฟซีมักแต่งยิงด้วยคนต่อไปอยากเห็นใครแต่งยิงแดนเซอร์บ้ามา อี พี ละหนึ่งคนใครจะเป็น อี พี ไหนใครจะปังสุด ลีโอลำเยอะนะครับ วันนี้ลีโอลำเยอะแน่ จัดให้ ครึ่งชั่วโมงไปเลยคนเดียว เพจปลอมน่ะ ผู้ติดตามที่ว่าโพสต์เรื่องอดีตเรื่องอะไรไม่ใช่ไม่ใช่รูปค่อยนะ อย่าไปเชื่อนะ น้ำปูนมโนนชัย ก็จับซื้อแล้วบัด ตอนเย็นน่ะ เปิดวงลำซิ่งนะอย่าลืมซื้อบัตรนะคือมันคุ้มยังไงซื้อวันนี้ วันจริงไม่ต้องซื้ออีกวันนี้คือแถมแถมไม่ดูฟรีเลยวันจริงวันที่ เจ็ด เป็นโปงลางโปงลางใหญ่ มหกรรมโปงลางใหญ่โตเกียวออนซอน ใครจะมารับเชิญ ต้องมาลุ้นกัน แล้วที่สับปากนั่นอยู่เลย เออ ถึงนี่ใช่ไหม เปิดตัวเลยไหม เอาเขาจะได้บึ้มอาหารอาหารสั่งได้เลย พี่บอลไม่อีกสิบนะนี่ กี่คนนะสิบเหรอ
ว่าคือตัวพี่บอลหรือเปล่า
นักดนตรีนักดนตรีจะมาอีกกี่คนนะ
มาแล้วมาแล้ว
นักดนตรีกี่คนนะ
อยากไป นั่งดู
อีกสิบนาทีอีกสิบโลถึง สิบคนตัวนี้ก็แหละครับ นี่ไงรัศมีแข รัศมีแข ดูแลดุจดังเจ้าชายเจ้าหญิง มาอุดร ดุดมาอุดรนี่คือ อุ้ยเป็นยืดตัวอย่างนั้นปะ คืออาหารแบบ จะเรื่นหูจะเรื่นตาแท้ เคลียร์หลายเด้อจะได้แบบว่า มีพลังในการทำงานนะครับคืนนี้ตาพี่น้องป่าบเดี๋ยวเสียบยัง บึบบับบึบบับ ฟดบึบบับบึบบับ
ครับ
เคลียร์หลายเด้อกล่องเด้อ
ครับเป็นไรอยู่ครับ
แถมมีความสุขในการกิน
ครับ
ใส่ใจกินตั้งใจกินอะไรก็ได้
แซ่บหลายตำอุดร
อุดรมันเป็นอะไรมันดีว่ามันคืออุดรมันเป็นอะไร เป็นแต่ว่าเป็นแต่มาเที่ยวดูดูบาอุดร
แต่บ่ได้บ่ว่าบ่ซ้ำมันขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่นจังเป็นอายุ
อืม แม่นแล้ว
มันอยู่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 ใกล้ออฟฟิศว่าอย่างนี้เลยไปมาหาสู่กันไง
มึงอย่าโยกไปหาขอนแก่นเด้อ
ผมก็เอา นี่ความรักที่มีให้กันผมบอก
คือมิตรผัก
บอกว่าตักไก่ไม่กินไงขึ้นจัง บอกที่ไหน นี่เออเออบอก
คือเอาไปผู้พามาเนี่ยได้คิวได้พาไปบอก
น้ำท่วม
สู้เบื้องข้าวมันบอก แม่น้ำท่วมฉับพลันมากอันนี้ใครนี่ เสร็จแล้วทำไมนี่ ป้าดขึ้นหนาข่าวเหรอวะ รออยู่รออยู่กล้องสดก็รออยู่
รออยู่แล้ว รออยู่แปลว่า
โนฟิลเตอร์
no filter นะครับพี่น้องเด้อมือนี้มาเด้อครับพี่น้องลำซิ่งนะครับลำซิ่งนะครับมวลมวลน้ำกันครับ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ปอกแคน ใช่ไหม
อันนี้มันซื้อป่ะเนี่ย มันซื้อเจ้าป่ะ
บอ
บ่แม่นบ่
เอาไม่รู้จักชื่อบอสแล้วออกจากบริษัทด้วยนี่
ตอนหนูขอโทษ
บอสชื่ออะไรใครรู้จักบอสชื่ออะไร เพื่อการไม่รู้เลย
เอาน้องอุ้ยบอกโอนเขาอันนี้ผู้ใดซื้อธนากิจ
โอ้ยประธานเขาประธานเขาแจกท่องเศษระบาดบอสเงินของเขาได้นี่บอสศึกษาชื่อจริงบอสนี่
ไอ้ตาย
ไปศึกษาชื่อบอสไว้นะบางทีบอสติดคุกติดอะไรจะได้ประกันตัวบอสถูกคน บอกคุณชูมานั่งนี่กับสาวๆ เอากูเป็นนางน้ำหนองเจ้าของ
อันโอ้อันคือว่ามันหนาจะ
มันมันเอียดเลยมั้
ค่ะ <laughs> คือมานั่งกับน้องๆค่ะ
อืม
เห็นมาโต๊ะโต๊ะนี้
แต่ว่าก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เก๋หมดนะไก่เยอะไก่ตัวใหญ่มาก
ค่ะ หนูเนี่ยมึงแล้วอาหารตัวนี้ยังมาบางเลยค่ะหนูเลยสิมาแบบกินซอยไหมคะ
นั่นบอ เอาไทยเอฟซีเนี่ย
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดี พี่ๆแม่ๆนะคะที่กำลังรับชมนะคะ
คืนนี้เป็นไงบ้าง
คืนนี้
แม่ค้าร้อยเป็นร้อยร้อยล้านวันนี้
อิหลีบะค่ะบอส
ล้นล้นไม่ถึง
ข้างหน้าคุณบะค่ะปาด
อืม ของมึงเขามึงนอกสเต็ม ผู้เดียวเลย
อ๋อล่อเบิ้งสแตมผู้เดียวเลยบอกค่ะ ตอนแรกสแตมบอกบอกหนูว่าให้หนูล่ำผู้เดียวสี่ชั่วโมงหนูเปลี่ยนใหม่แล้วหนูสิให้สแตมขึ้นร้องเพลง
แต่ล่ำผู้เดียวเลย
แมนค่ะไอ้สิโอละนอให้ให้สแตมโอละนอจักบาท
มันมันลำบากใจแล้วพอบอดพอให้ลองเพียงออกภาษาน้ำตาหล่นชิ้นอย่างเรา แต่ลองมือหนีพร้อมเนี่ย
<laughs> น้องร้องได้แล้วค่ะ
เรื่องอะไรอย่างของผู้หญิงหัวใจอีสานนี่
เอาผู้หญิงหัวใจอีสานพร้อมบอกไว้เลิศ
เอางั้นเอาเพลงผู้หญิงแต่ให้ให้รอดก่อนไหม
ได้
เออ
แต่ว่าผู้หญิงหัวใจอีสานเป็นแล้ว
นั่นนั่น
เลิ
เลิศเน้อยพี่น้องค่ะ
ศ อยากได้ยินคำว่าเปียเดียวนี่แหละพออีกละ
อ่ะอ่ะ
เข้าใจนะคะ
หมายถึงว่าจำเนื้อได้หมดแล้ว
อ๋อ
เปียโตเกียวเนี่ยก็คือ
ก็คือปเปะ
ขึ้นขึ้นไปอ่านมันมันอาจจะมีแบบ หลงหลงนิดนิดว่าเป็นหยังดอกค่ะ
วันนี้เปิดตัวคุณโจนี่เป็นโชว์ใหม่
ค่ะ
แดนเซอร์ขึ้นประมาณ หมดทุกคนเลย แดนแน่น โอ้แต่ว่าเราก็มี เอานี่ของลงมานะ
มันมาพูดถึงแต่งตัวน่ารักไหม
นี่หมองตั้งปะเอาไปไหม ไม่จุดไฟหรอกลัวโบท็อกละลายหรอหรือยังไง บอกกลัวโบท็อกละลายหรอหรือยังไง
รู้ตายับนี้จากเตา
แล้วอุตส่าห์ไปนั่งใกล้ไก่เตาตอนแรกเตามันอยู่นี่
รอดูสแตมเปิดตัวละวันนี้
บอกเลยค่ะผู้ใดซื้อบัตรจองตัวมันนี่คุ้มแห้ง
ความจน บ่อนุญาตให้เราหยุดงาน อย่าลืม ทีมแดนเซอร์ค่อยๆ blocking นั่นออก หลายอย่างพี่น้อง ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตัวให้ร่างใจพวกเราเนี่ยเด้อมื่อนี้พี่น้องเอ้ย มื่อนี้ก็เปิดวงเจ้าของเลยพี่น้องเอามาลงเองในบ้านตัวเองเนี่ยนี่เพื่อนบริจาคเลย อืม งานจ้างก็จะเป็นงานพุละ ถัดไป มื่อนี้ มื่อนี้เปิดวงเจ้าของจัดเอง ลงเองบ้านเกิดเมียงนอน เขาเจ้าว่าไปลงตะขอนแก่นคากหลาย คือเป็นคนอุดรคืออันน้ำสกุลคนอุดรอยู่ประมาณ คาเฟ่คือว่าเปิดอยู่นี่อยู่คือมาตั้งอยู่อุดรในหมอลำถนนมาก็เลยมาจานในเพื่อนพี่น้อง แซ่บไหมแม่ ผิดหวังกินข้าวแซ่บเอ้ยพ่อแม่เนี่ยผิดหวัง ใครจะร้องนะเพลงนี้ ลองดีกว่าล่ะเราเราเล่ามาเถอะบอกก่อน
มาแล้วหลอกผมก็จะหลอก
เพราะได้บอกเพราะได้บอกเล่าเล่ากับแป๊บเดียวนั่นล่ะ วันนี้เหรอ
บอสก็มีเซอร์ไพรส์คุณ
ได้ยัง ร้องได้แล้วเหรอ เป็นลำอะไรลำ อ๋อ
บอสก็มีเซอร์ไพรส์คุณเหมือนกัน
งามงาม ลูกศูนย์ลูกศูนย์
ได้เลยครับดีมากเลยวันเนี้ย
รอบหน้าไปเจอทุกคน จอแตะหัวมุ่งยังไง
อุบลก็เซ็นทรัลอุบลตาคนเยอะมาก หรือว่าลานอะไรนะที่เขายิงกันลานอะไร
โอ้นี่นี่นี่ซี่ฟัง
อันนั้นในเมืองเลยแหละ เขาที่เขายิงกัน ปัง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 มันอยู่ร้านเราอ่ะออกข่าว
พูดขวดของมันของบิ๊กซี่
เป็นคล้ายเป็นคล้ายๆไอ้ยูดีเป็นยังไง
มันจะเป็นโซนกินอาหารเป็นร้าน
วันนี้ลงเองจ่ายวันนี้ลงเองจกเองทุกบาทพี่น้อง ซื้อตั๋วไปขายให้พี่น้องเด้อ อืมไปบอกยังไงพี่น้อง เมื่อนี้ต้นทุนกลับไปเราเกือบแสน ตำรวจตำรวจเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่สองหัวสองหัว สองหงสองหัวพี่น้อง ซื้อบัตรช่วยหน่อยนะพี่น้องเอ๋ย พ่อได้ดูลูกได้ค่า ค่าตัว วันนี้สแตมมีเพลงใหม่ร้องเป็นโชว์ แต่ว่าโนนี่ไงไม่มีกระบะเก้านี่กระด้ง <laughs> หรือว่าเขามีอย่างแบบว่า น่ารักน่ารักคือบ่ ได้หรอบอก แยกกันไปซื้อไหมล่ะ
ต่อไปอ่ะพี่แบมต้องแตก
เออ